อันนี้หัว แทะไปแล้วข้างหนึ่ง ม้างหัว สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับ Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ มื้อนี้ได้เมนูแกงส้มปลานิลทอดจ้ะ ใส่กับผักกระเฉดน้ำจ้ะ ที่นัดซื้อมานะคะ ตอนแรกนัดว่านัดสิใส่ยำ บัดทีนี้มันช้ำนะคะ นัดก็เลยตัดสินใจแกงส้มดีกว่า ถ้าซื้อมาใหม่ๆ แนะนำให้เฮ็ดกินเลยจ้ะ หรือว่าก็เว้นจักมื้อหนึ่งแล้วก็เฮ็ดกิน ถ้าเว้นไว้สองมื้อช้ำเลย เห็นบ่ ช้ำ นัดก็เลยเฮ็ดแกงส้มเลย เป็นตาแซ่บจ้ะ ใส่อันนั้นมาด้วยจ้ะ กะหล่ำดาว แล้วก็ป่นมื้อวานนะจ้ะ ป่นปลา <laughs> ป่นปลาใส่เห็ดเฟือง อันนี้ก็สะเดาลวกมื้อวานนะคะ แช่เย็นไว้ถ้ากินอีก ผักก็เดิมๆ อะค่ะ ผักกาด ผักอันนี้เดิมๆ <laughs> กับอาหารเก่าค่ะ กับอาหารใหม่แค่แกงส้ม มาเด้อจ้ะ กินกับนัดเด้อจ้ะ มาซดน้ำเลยอันดับแรก แซ่บ ข้าวเหนียวอีกแล้วจ้ะนี่ นึ่งอีกแล้วข้าวเหนียว หุงหม้อไฟฟ้า <laughs> หุงหลายเผื่อลูกนำจ้ะ ลูกก็กินนำ มาเด้อจ้ะ กินกับนัด แกงส้ม ใส่กะหล่ำดาวเข้ากันปานหยังจ้ะ แกงส้ม แซ่บ กะหล่ำดาวเปื่อยๆ อันนี้กระเฉดน้ำ บ่ได้กินแบบใส่กระเฉดน้ำโดนแล้วจ้ะ ตักยากแท้เนาะกระซ้อน <laughs> จักหน่อยกะสิมือได้บาดนี้ <laughs> เครื่องเนาะจ้ะ โอ้ย แต่แม่นตักยากคัก มือซะบ่ ขอเป็นมือแล้วกัน อย่าวางสั่นจั่งซี้เด้อจ้ะ มือนั่นล่ะ แซ่บ แกงส้มปลานิลทอดกรอบๆ นี่หัวปลา มักแทะหัวปลาจ้ะ ซดน้ำมีแฮง มีแฮง แซ่บคักจ้ะ ผักสะเดา แพ็คอื่นน่ะก็แช่แข็งไว้ถ้ากินโดนๆ ยามคิดว่าเอามาเฮ็ดกินจ้ะ อันนี้คือแพ็คแรกจ้ะ แพ็คแรก ยังบ่ทันเบิดอยู่จ้ะ น่ะก็ลวกแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้กินอีก มันก็บ่เสียจ้ะ แซ่บ บ่เสียของ โอ้ คำใหญ่ๆ จ้ะ มาเด้อจ้ะ แม่อยากกินกับข้าวเนาะจ้ะ กินแกงส้มกับนัดเด้อจ้ะ ยังเหลืออีกถ้วยหน่วยหนึ่งอยู่ นัดเฮ็ด แซ่บ ซดน้ำ มีแฮงคักจ้ะ น้องหมาก็เกาะอยู่ เอา ลองเอาข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวบ่ กินข้าวเหนียวเสย <laughs> เพิ่นเหลือแล้วก็ต้มน้ำปลาร้าใส่อีก แซ่บ <coughs> แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ แซ่บ เอาซ้อนตักผักนี่มันเคืองอีหลีจ้ะ ต้องใช้มือจับเอา ผักกระเฉดน้ำ แซ่บคักจ้ะ ตอนปลา ปลาตัวหนึ่งจ้ะ ปลานิล แซ่บ กะหล่ำดาว แกงส้มเปื่อยๆ แซ่บ แทะปลา หัวปลาจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินนำจ้ะ กับข้าวของหากินยาก น่าจะกินให้เบิดจ้ะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ สิบ่ให้มันเสียของ แซ่บแกงส้ม ปลา ปลาทอดก่อนแล้วก็มาใส่แกงส้ม หอมจ้ะ แซ่บพร้อม เอาข้าวอีกก่อน มันแซ่บจ้ะ ข้าวเพิ่ม หัวปลา ก้าง แต่แม่นซื้อมาใหม่ๆ แล้วก็ยำเลย สิแซ่บ ผักกระเฉด แต่ว่ามันแบบทางไกลเนาะจ้ะ เพื่อสิมาฮอด มันก็ช้ำละ สะเดา แจ่วเข้าไป หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะจ้ะ <laughs> อันนี้หัว แทะไปแล้วข้างหนึ่ง ม้างหัวปลา Natta ก็กินอิ่มแล้วเนาะจ้ะ แกงส้มเบิดเลย แต่ว่าสิไปเล็มซดน้ำอีกจ้ะ แทะหัวปลาไปแซ่บๆจ้ะ มันดี ผักก็ยังๆอยู่จ้ะ ยังเหลืออยู่ ป่นก็กินบ่ทันเบิดดอกจ้ะ หามีต่ออีก <laughs> จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ Natta แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาให้กำลังใจ Natta เนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ Natta แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปว่า Natta สิเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ